สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรากับกลุ่ม Smart Snap Pen และนี่ก็คือ Smart Snap Pen อุปกรณ์ดูดสี อุปกรณ์ที่จะนำสีจากวัสดุต่างๆที่คุณต้องการเก็บสีเหล่านั้นมาแปลงเป็นค่าสีดิจิตอลไว้ใช้ในงานคอมพิวเตอร์ได้ แรงบันดาลใจของการสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาก็คือ เกิดจากการที่เราอยากจะทราบค่าสีที่มาจากวัสดุต่างๆรอบตัวว่าสามารถนำมาใช้กับงานคอมพิวเตอร์ได้หรือไม่ และปัญหาที่เราพบเจอจากการทำงานนี้ก็คือ หนึ่ง การออกแบบชิ้นงาน ตอนแรกเราได้มีการออกแบบชิ้นงานที่จะนำไปปริ้นเป็นโมเดล ทรี ดี แต่มันดันมีราคาค่อนข้างสูง ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นงานฝีมือแทนเพื่อประหยัดงบประมาณ สอง สีที่ได้มีค่าเพี้ยน เนื่องจากอุปกรณ์ตัวสแกนสีของเราอ่านค่าแบบ Linear Scale แต่ตาของเราไม่ได้เห็นสีแบบนั้น สมมุติว่าถ้าเกิดมีแสงเพิ่มขึ้นมาสองเท่า ค่าที่ได้จากตัวสแกนสีก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่า แต่กลับกันตาของเราก็จะรู้สึกเพียงแค่ว่าสีนั้นสว่างเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เราจึงได้มีการใช้ฟังก์ชัน Gamma Correction เพื่อแก้สีให้มีความใกล้เคียงกับสีจริงมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมี หนึ่ง ที ซี เอส สามสี่เจ็ดสองห้า เป็นตัวเซ็นเซอร์สแกนสี สอง อี เอส พี สามสอง ซี สาม Super Mini เป็น เอ็ม ซี ยู ซึ่งรับค่าจากตัวสแกนและส่งไปที่คอมพิวเตอร์ด้วย เอ็ม คิว ที ที สาม ที พี สี่ศูนย์ห้าหก เป็นโมดูลชาร์จแบต เอาไว้ชาร์จแบตและส่งไฟไปยัง เอ็ม ซี ยู สี่ พี เอ แอล โอ หนึ่งศูนย์สามสี่ห้าศูนย์ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์ ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์ ห้า เอ เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด สามจุดสาม โวลต์ ตัวลดแรงดันเพื่อให้ เอ็ม ซี ยู ของเราเสถียรและไม่เกิดความเสียหายเมื่อใช้งาน การทำงานของ Smart Snap Pen ตัวเซ็นเซอร์จะส่งข้อมูลสีที่สแกนได้ไปยัง เอ็ม ซี ยู และ เอ็ม ซี ยู ก็จะรับค่าแปลงสีเป็นเลขสีฐาน สิบหก ส่งไปยังคอมพิวเตอร์ด้วย เอ็ม คิว ที ที และคอมพิวเตอร์ก็จะแสดงสีนั้นขึ้นมาโดยใช้ Python ความท้าทายในงานนี้ก็คือการออกแบบตัวโมเดลที่ต้องใช้งานฝีมือเพื่อให้งานออกมาสวย และมีรูที่พอดีกับอุปกรณ์ เราจึงต้องใช้ฝีมือในการออกแบบให้ได้ผลงานที่ต้องการ และในการทำงานเนี่ย เอ็ม ซี ยู ของเราได้เกิดความเสียหายขึ้นเนื่องจากแรงดันจากไฟของโมดูลชาร์จของเรามีมากเกินไป เราจึงต้องเปลี่ยน เอ็ม ซี ยู ใหม่และเพิ่มตัวลดแรงดันเข้าไป ผลลัพธ์จากการสร้างผลงานชิ้นนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ แต่สีที่ได้ก็ยังคงเพี้ยนอยู่ ดังนั้นเรายังจึงสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ด้วยการทำให้สีที่ได้จากการวัดมีความแม่นยำยิ่งขึ้น เช่นด้วยวิธีการคาลิเบรตสี คือนำวัสดุที่เรารู้ค่าสีจริงของมันมาใช้กับอุปกรณ์ของเราแล้วนำค่าสีที่ได้มาเปรียบเทียบกับสีจริง เพื่อหาค่าสัมประสิทธิ์ที่จะทำให้สีจากอุปกรณ์ของเรามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ ดอกเตอร์กุลวรัน วรุณศิลป์ ที่คอยช่วยเหลือชี้แนะให้คำปรึกษากับกลุ่มเรานะครับ ขอขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ว่าให้รอบคอบในการวางแผน ศึกษาอุปกรณ์ของเราให้ดีก่อนใช้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเหมือนกับที่พวกเราเจอ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย